ยังด,ดีดีดสบายดีสวัสดีพอพี่นอสบายดีทุกทีทุกคนนี่มาพบก,กับคือเกาพบกันคือเกาอีกด้วพี่นอว่าอันนีลงกิบซ่าเถื่อสีเถื่อพี่นอเอ้ยจะลงไหนลงสุดก้อนกันจกนอนแห้งหอนแห้งนองแห้งกันจ,จนค่ำ ทำนะมาเบิ่งคลิบอ้าวคลิบตินิกาชิดเนาะก็เลยโดกใหม่อีกวันนี้เราสิบปเอาพุ้ยเนาะพี่้อกป่ะมาทางนี้ลูปมาจับมือแม่มาจับมือแม่แม่จับมืออยู่จับมือแม่นี่มามาห่วยโบจองย่านแม่ทื้งโบจองอูบดอกป่ะลง ป้านอบอต้องอู้แม่จับมืออยู่นี่ต้องฮัดเองจับมือแม่นี่แม่ถือจะอยู่นี่จับยางลงมาเออย่าน,นี้ยังแน่ตั้งขั้วมแม่เบิงแม่ถือบาดนี่แม่จับบาดนี่จับไปกี้ยางไปหาพ่อเออมันเสียอ่ะจ้ะเอ็มมาคันงง พี่น้องเขาสิบปปอาหูยสมุกสาวยุภาค่ะนเนาะพี่น้องบรรยากาศฝนกำลังสิโตกสุกฝนคือฝนสิโตกนี่แหละพี่น้องกอดอดท่าครัว,วบรรยากาศโอ้ยมีแต่กกน้ำเนาะพี่น้องทั้งขา กวากดังเป็นปตยาดพี่น้องเอ,อ้ยขี่ควานกัดใจอยู่ไปท่าน,านันทูนเออจังใจแย่คุยลงมาตอนอยาแย่คุยเนาะพี่น้องว่าสิไปเป็นตะกชาดใช้ไปเพ่าะฉันมีอโอกาสด้วพี่น้องอ,อีแม่กับข้าเบีเยดแน่แม่อู้กับวสบาย ก็ได้ว่าบุววางมา,าท่านได้วางมาลงท่าท่าครัวน้องพี่เ้องมันจังไก่เวลาแบกเดี๋ยวใหเขาเจามาส่งอยู่นี่โอ้ย khai đeo, phụ tâm anh chị tốt ra bài quang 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 Các quang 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 แกยังอยู่เด้อไปอยากกินได้เหรอไปพี่น้องลาเอาฟุ้ยกกหยากรเนาะว่าฟุ้ยอยู่บ้านเฮะก็จะบุญเอาไปขายเนาะพี่น้องมันอันนี้มันหยากรอจะไหนขึ้นเ้ามาซื้อเ้าก็ต้องมาขามมาซื้อผักามเนาะพี่น้อง มีน้ำเซโดนเนาะพี่น้องถือทั้งขามเมื่อยเออพี่น้องสำหรับพี่น้องกับอ,อาชีพทรงใจเนาะว่าเงินสองหมื่นบาททันใดขึ้นอยู่บ่หอดนัดแต่บ่หอดนัดแต่เด้อพี่น้องหอดนัดหอดยามนัดแต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งผู้เดีพี่น้องแต่ว่าข้าแต่ก็บ,บ่มาตามนัดเนาะพี่น้อง ก็คือบุหลี่นาอพี่น้องเราจะว่ามาตามนัดเด็กอาไปตามเน้อพี่น้องหอดวันที่ประมาณวันที่เจ็ดสิแปดเด็กเฮาก็ไปตามไปตามข้าจากกักรมามาขอว่าวันที่ธน,นันธนีชัยอีกช่องท่าม,มือชัยก็งเงียบคือเก่าน,น้อพี่น้องก็งเงียบกริบคือเก่าก็คือว่าบไหลีด้วยน้อพี่น้อง จ uhh ัเสียตงไหนนาะพี่น้องมันอันนี้บานเฮ่านาะกด้เน้ะพี่น้องบได้ยืนขึ้นปะก็คือยังวะก็คือเสียงโเข้าไป เสียเงินน้อพี่น้องเสียทั้งเงินเสียทัง้เงเวลานะเ้าไปตามแต่กะน,นั่นนีหนี่นัดเนะาะผาดเคาะไปพี่น้องเอ้ยมันเป็นน้ำบุญบาทศาสนาเฮานี่แหละเนาะพี่น้องบ่พอสิได้เก็บเงินแน่ก็พอมีเหตุให้เสียอีกพอสิได้เงินแน่ก็มีแต่แนวเสียไปเนาะก็จะเหตุจังไร คือรถหลบรถย่างแถน่ะพี่น้องฮ่ากูไปยากเหตุเกิดดอกยังคือกันเนาะแต่มันหัดบาตรนานี่แหละเนาะพี่น้องบาตรนาคนมันสิถูกเ <c oughs> <c oughs> บิ่งเอาแต่เบิ่งเอาข่อยนี่แหละถูกไวข้างหน้าเอาไปจักเพระส <c oughs> ิมีเงินเพราได้ใส่เนี่ยเพราะว่าเป็นการใส Như nhà họ cực owl. Nhà Giờ họ sẽ xin mà Bob hoa. Bui bố thôi đai nó. Yu bát nó. Oh, nope. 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 lại rồi. Nope. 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 với Nope. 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 โอ้ตัวนั้นคือแพงกว่าป่ะม่ะบ่ะตัวนี้มันแพงกว่าอยู่แล้วเนาะไม่เคยเสือโค้ดอ๋อ,อตุ๊กตาสองอันนี่แหละนี่กับตุ๊กตาแล้วเนาะเออกุ๊กาตาพี่กันตุ๊กตา้งเด้งอันนี้เราสอบันนี้เราไปขนมอีหยังใส่ขนมติีอ้าวแวแม่แม่ให้เอาอันหนึ่ง อาหารค่ะนี่ยปี<อ>๊ดยี่แล่นี่ฮะได้ขนมนะพ่อก็ได้แน่กินแ <c oughs> น่กินพ่อแน่กินดูได้พูได้พี่น้องสอบลา anh anh sao đẹp quá tôi đang hạnh chết sen chết sen tôi đang hạnh hút sen sao tính bà chồng chọn xí nào khát nương để phải เป็นเงินบาทนะสอบสีขาวนะักพันหนึ่งเนาะแต่ถ้าเกือบพันนะแหละประมาณแปดเก้าร้อยในการสอบสีสีฟ้านะพวกแซนกับประมาณเจ็ดแปดร้อยนี่แหละพี่น้องแปดเก้าร้อยสายป้านนะว้างรถได้ลู้ทอ <c oughs> กันก็อยู่ไทยนี่แหละพี่น้องซ้ำกันเดินกันหน่อยเดียวเติมกันซ้ำร้อยหนึ่งสองร้อยรอยเดียวนี่แหละ ประมาณนั้นฟูย,ยู่เล่าก็อยู่ไถหัวข้าหัวทันทีหัาาวขั้นข้าวก็จะวัวเอาไ,ไปขายได้พี่น้องฟูย,ยู่หวานมาันแพะหว,วปีร้อยเซาอืมขาจะไปส่งเนาะข้าหัวขั้นอยู่นี้เขาจะส่ง อืมขั้นถามซาดิงนะกับประมาณร้อยแค่กูยี่บาทเราจะเอาไปส่งขึ้นส่งง่ายแต่ว่าเอาลงเองวะค่ะมอน

ลูกถือกล้องให้แม่อ่ะพี่กล้องเออพายไม่ถิอพายจะพายใวจะสีอ้าวจะจะถือกล้องอ้าพี่ถือกล้องอันนี้ปุ้งใบก่อนเดี๋ยวแม่ยอ่ออันนี้ให้พ่อก่อนจะถือกล้องถ่ายคลิปให้แม่เออถ่ายเด้อถ่ามันเห็นแม่กับพ่อเด้อเออเออเอาขืนยังไงขึ้นโมเป็นได้ไหม น่าจริงจริงกระถ่าะจ๊ะอีกก็ได้เนาะจ้าย่าติิงก็จะ่ด้ลูกไปดูมีได้ตาแก้วเบิ้ลให้พ่อพ่อแบกไปเบิ้งพ่อแบกไปะอ๋อพ่อแบกก็คงท่านขามาด่าขนมแมนริป้องไว้ในก้อนก็ได้ลูกป้องไว้เตียอป้องไว้เตียงถามาเบิงพ่อเดี๋ยวเฮาชิมาเอาอีกสอบหนึ่ง โอ้ยพ่อเบกพุยลงไปคอยกระเจี๊ยบขาพี่น้องเอ้ยประรงขึ้นอีกเลอนอนหน่อยเดีย๋ยวทาพอไปใส่ก่อนพุยนี่ค้นขาเพื่อไงกลัวเนาะพี่น้องคอยในตีเหยอย่าห,หักเลย เพราะว่าขั้นเอาขามกลัวนี่มันสีนักขั้นมีรถกะกลัวมันอยากเอียดเอียดเอียดเนี่ยเด้อพี่น้องแต่รถขามก็ยังอยากสั่นยาณพยนต์เสียวเนี่ยรักนะขามไปแซ่บันมะทิ้งกองให้แม่อีกฝนก็คือนที่ตกเนาะพี่น้องมาแดงห้องกับสีบานผูเนาะพี่น้องบานผูยสิกะหางเบิ่งอ้าวฝนตกคนผู้ผูยสิบวบอยากวะเนี่ยนี่ ตายตายมาลูกมามาถือมาเนี๋ยเๆื้นเ้วตกลยลูกงาว่ายๆลูกมาถือกล่องใช่ไหมโอ้ยฝขนท้าพุ้ยด้อเอาเอาเอาซือกล่องใทรนีู่กสาวเก่งไอหนาไเคยไ่เคยอ่งสอ Lục bà, bà, bà lục bắp Bà lục phút tốt ra sao thì khăn ông hãy à, Phút tốt phút đi ôi phì ấy Phút đi phút tốt Phút đi phút phôn... Nhà ngươi phải được Dù bình hào cáo xa đình mà xa nó phì nọng Bè kín xa đình không มามาๆไว้ๆแม่สิจับแขนพุ่นตกเลยนี่เออมาแม่จับเอามาเออมาจับม่แน่ๆ้จุกสาวถ่ายคลิปให้พี่น้องสาวก็เก่งไหนนี่ถ่ายให้เป็นยาเสียมาหอดผากนี้เด้อ ให้มันเห็นแม่ได้ลูก ปละรุ่งก็ได้จ้าบ่เออปละรุ่งก็ได้ตาถ้าจะถ่ายก็ง่ายถ่ายงามๆคือไอ้นิวเห็นบ่เออมันบอกไอ้นิวจับกล่องดีดีง่ามๆฝนมาแล้วจา้าพี่น้องน้องสีคนพูดขึ้นอีกละเดยอีกสอบหนึ่งเฮ้ยี่นี่ลูกโอ้ฝนมาแล้วโอ้ยฝนฝนทำพูดอ่ะน้นองเอ,อ้ย พอ่อกำลังขึ้นไปไปเจ้าขึ้นไปชาเชิงแม่ไปเอาของขึ้นไปลูกข้าเจ้าอยากย่างก็อนยากกัย่งางนิดเด้อไปเดี๋ยวพูยสอบดึงนี่แน้นไปลูกไป้แม่ย่อให้พ่อเลยกับเพื่อนอะไรแหละไอแนเป็นีาข้าก้อนไปตอนขึนเนาะพี่น้องกขสิน,นักแี่แค่น,นี่แต่ทางทางไม่สมบาย อ้ว่าคือตะกี้ออกกอนลูกออกก่อนพอสิเอาสวยดงเฮ้ยอ๋อเกะบถือถบงบรรทุกไปลูกไปขี่รถไปไปขี่อยู่บ่เดี๋ยวจะสียางก็แม่ ไปไปขี้ขี้กนุกคือมเอออพูดเตรมกันย่างไปเตรมกันย่างเอาบนมาเเดินไม่กพูดมาเลยยังเกาะอะมาหออเทียนเดียวจ้าเดี๋ยวพูดเดี๋ยวปล่อยใเนาะพี่น้องเอาใช้ปานบายบายปลาลูกนะ

Hảo Nhật phải đến nó mù Hảo nó mù